Space & Co Tips of the Week ก่อนทำการตลาดออนไลน์ควรเข้าใจสิ่งนี้ เพราะการทำการตลาดคือการทำกิจกรรมที่ส่งเสริมและนำไปสู่ยอดขาย สิ่งแรกเลยคือเราต้องสร้างฐานลูกค้าค่ะ การสร้างฐานลูกค้าตั้งแต่ทำให้เขารู้จักเราเข้าใจในสินค้าและบริการ ไปจนถึงการสั่งซื้อและเป็นสาวกของเรา ในแต่ละสถานะนี้ลูกค้าจะมีความคิดและการกระทำที่แตกต่างกันไป ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจในเทคนิค 5A ถ้าพูดง่ายๆ ให้เข้าใจขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ 5A ภารกิจพิชิตใจลูกค้าค่ะ พิชิตใจที่ 1 awareness การสร้างการรับรู้ทำยังไงที่เราจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าของเราให้ได้มากที่สุด ไปให้เขาเห็นหน้าของเราอยู่เรื่อยๆ เข้าไปด้วยคอนเทนต์ที่ถูกใจเขาในทุกที่ทุกเวลา พิชิตใจที่ 2 appeal การดึงดูดทำยังไงที่จะทำให้เขาอยากดูคอนเทนต์ของเรามากขึ้น อยากจะทำความรู้จักกับเรามากขึ้น หรือเวลาที่เขามีปัญหาสินค้าและบริการอะไรของเราจะตอบโจทย์ pain point อะไรที่จะทำให้เขานึกถึงเราเป็นอันดับแรก พิชิตใจที่ 3 ask วันใดวันหนึ่งที่เขามีปัญหาหรือกำลังมองหาอะไรบางอย่าง เขาอ่ะจะอยู่ในสถานะที่ต้องการถามต้องการอยากรู้ข้อมูลต้องการติดต่อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือทำยังไงก็ได้ให้เขาติดต่อเราง่ายที่สุด รีบถามรีบตอบตอบสนองความต้องการของเขาให้ได้เร็วที่สุด เพื่อสร้างความพึงพอใจและนำไปสู่การกระทำถัดไป ไม่ว่าจะเป็นซื้อสินค้าหรือบริการ หรือว่าการกระทำอื่นๆ พิชิตใจที่ 4 หลังจากที่เขาได้ถามได้รู้ข้อมูลของเราทั้งหมดแล้ว สิ่งที่เราควรจะทำต่อไปก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขา act ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปิดการขายทำให้เขาซื้อสินค้าแล้วก็บริการในช่วงเวลาที่เขากำลังต้องการสินค้าในทันท่วงที พิชิตใจถัดไปคือเป็นพิชิตใจที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ advocate ซึ่งช่วงเวลานี้เนี่ยกำลังเป็นช่วงที่ลูกค้ามีประสบการณ์ที่ดีในการซื้อสินค้าและบริการของเรา เราก็ทำยังไงให้เขาสามารถบอกต่อให้เพื่อนๆของเขาได้รู้จักสินค้ากับเรามากขึ้น แล้วก็ทำให้เขารักในแบรนด์ของเรามากขึ้น เพื่อแนะนำลูกค้าคนถัดไปนั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจกด follow ไว้ด้วยนะคะ แล้วติดตามต่อ EP หน้าเดี๋ยวจะมาขยายความแต่ละ A ให้ฟังกันค่ะ บาย